สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน ผมนวนิยาย Channel จะมาเล่านวนิยายชื่อเรื่องดอกไม้แห่งแรงบันดาลใจ เขียนโดยคุณชิดวิทยากร ซึ่งท่านมีผลงานมากมายนับไม่ถ้วนในการเขียนนวนิยาย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับฟังกันเลยครับ กระทบกระทั่ง ผมเปิดบัญชีและใช้บริการที่ธนาคารแห่งนี้หลายปีแล้ว ทุกเดือนมีเงินโอนเข้ามาบัญชีครั้งหนึ่ง แม้จะทำบัตร เอ ที เอ็ม ไว้ใช้ถอนเงิน แต่ใช้ไปได้ สี่ห้า ครั้ง มีข้อความบอกทางหน้าจอ เอ ที เอ็ม ว่าบัตรชำรุด ผมไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรเรื่องนี้นัก ชำรุดก็ชำรุดไม่เป็นไร เพราะผมไม่ค่อยได้ถอนเงินจากบัญชีแล้ว ความจริงผมน่าจะไปจัดการเรื่องบัตรชำรุดให้เรียบร้อย เพราะต้องเสียค่าธรรมเนียม สองร้อย บาททุกปี แต่ผมก็ปล่อยให้วันเวลาล่วงเลยไปตั้ง สี่ห้า ปี วันนี้ผมจำเป็นต้องเข้าไปที่ธนาคารแห่งนี้ เพราะผมเปลี่ยนชื่อนามสกุลใหม่ ผมต้องการเปลี่ยนชื่อบัญชีให้ถูกต้องและยกเลิกบัตร เอ ที เอ็ม ที่ใช้ไม่ได้ ความจริงผมไม่ค่อยชอบธนาคารแห่งนี้นัก ผมรู้สึกไม่ดีตั้งแต่วันแรกที่มาเปิดบัญชีแล้ว วันนั้นพนักงานพูดจาไม่ดีลูกค้ามีมากต้องรอนาน แต่นั่นไม่ มันผ่านมาหลายปีแล้ว หน้าเคาน์เตอร์มีลูกค้ามาใช้บริการมาก โชคดีที่ผมไม่ต้องเข้าไปคิวคิวที่นั่น การเปลี่ยนสมุดคู่ฝาก เปลี่ยนชื่อนามสกุลทุกธนาคารต้องมีพนักงานบริการแยกไปต่างหาก ที่นี่ก็เช่นกัน ขณะที่ผมนั่งรอมีพนักงานสาวคนหนึ่งเดินมาถามว่าทำอะไร หลายอย่างครับ เปลี่ยนสมุดเล่มใหม่ เปลี่ยนชื่อนามสกุล ยกเลิกบัตร เอ ที เอ็ม และถอนเงินจำนวนเล็กน้อย เชิญที่นี่ เธอพาผมไปที่เก้าอี้หน้าโต๊ะทำงานตัวหนึ่ง ผมเดินเข้าไปนั่ง เธอถามผมว่าเปลี่ยนชื่อทำไม พูดคำพูดสั้นๆของเธอกระทบกระทั่งความรู้สึกผมไม่น้อย ผมอึ้งไปชั่วขณะหนึ่ง ไม่คิดว่าหูตัวเองจะได้ยินคำพูดนี้ มันเป็นคำถามที่ไม่สุภาพเลย ละหลามละลวง แถมหวนไม่น่าฟัง หัวใจผมเต้นแรงขึ้น เธอคงเห็นผมนิ่ง จึงถามซ้ำอีกว่าทำไมต้องเปลี่ยน น้ำเสียงราวกับขู่กรรโชกไม่มีขาขา แม้แต่นั่นไม่ใช่เรื่องสาระใหญ่ แต่สิ่งที่ผิดพลาดอย่างนั้นคือ มันเป็นคำถามที่ไม่น่าถาม แต่ผมสะกดสะกั้นอาการไม่พอใจของตัวเองได้ ผมเลยเงยหน้าขึ้นมาเห็นความปรารถนาในคำพูดของเธอ ผมจึงตอบว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ใช่หรือครับ แม้แต่อารมณ์ไม่ปกติ แต่น้ำเสียงผมราบเรียบราวปกติ คำพูดผมสุภาพอ่อนน้อม เพียงแต่เรื่องราวในคำพูดบ่งบอกชัดว่าผมไม่พอใจ ผมไม่รู้หรอกว่าเธอรู้สึกยังไง แต่สีหน้าเธอเปลี่ยนทันที เธอละล้ำละลากออกมาว่าพูดเล่นกระชับ แต่หวนไร้ความไพเราะ ผมไม่รู้ว่าเธอพูดเล่นหรือไม่ รู้แต่ว่าผมและเธอไม่เคยพบกันไม่เคยรู้จักกัน เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูดเล่น ถ้าผมได้ยินคำขอโทษหลุดออกมาจากปากของเธอสักคำ ความรู้สึกในด้านลบคงจะหายทันที แต่กลับไม่ได้ แต่กลับไม่มีสิ่งใดออกมาจากให้ผมได้รู้สึกชื่นใจ เรื่องเล็กนา ผมบอกตัวเอง และเธอก็ถามผมโดยไม่มองหน้า ไม่กล้ามองหรืออายไม่รู้ ยกเลิกบัตร เอ ที เอ็ม ด้วยใช่ไหมครับ ทำไมต้องยกเลิก บัตรเสีย ใช้การไม่ได้หลายปีแล้วครับ อีกอย่างหนึ่งผมไม่มีความจำเป็นต้องใช้มัน ถ้าใช้เงิน ผมจะไปถอนที่สาขาใกล้บ้าน ทำบัตรใหม่ดีกว่า ไม่ต้องเสียตังค์ เธอไม่มองหน้าผมแม้แต่น้อย ไม่เสียจริงเหรอครับ ผมถามตามประสาคนที่ทำงานอาชีพเดียวกันกับเธอ ไม่เสีย ตอนทำไม่เสีย แต่ต้องเสียค่าธรรมเนียมปีละสองร้อยไม่ใช่เหรอครับ เธอนิ่งเงียบราวกับใครมาปิดปาก ผมไม่อยากบอกเธอเลยว่าผมมีบัตร เอ ที เอ็ม ของธนาคารหนึ่ง ซึ่งไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมหรือค่าอะไรใดๆทั้งสิ้น แถมยังสามารถถอนเงินโอนเงินจากตู้ของธนาคารไหนก็ได้ โดยไม่มีค่าธรรมเนียม และผมจะรับบัตร เอ ที เอ็ม ที่ต้องเสียค่าธรรมเนียมไปทำไม เธอหยิบใบคำขอยกเลิกบัตร เอ ที เอ็ม มาให้ผมเซ็น และหยิบสมุดคู่ฝากของผมขึ้นมา เปลี่ยนสมุดด้วยใช่ไหม ไม่รู้เพราะเป็นเพราะเหตุใด เธอไม่กล้าเงยหน้ามามองผม สมุดเล่มเดิมใช้หมดทุกหน้าแล้ว ขอเปลี่ยนด้วยครับ การเปลี่ยนสมุดคู่ฝากคุณต้องไปเปลี่ยนที่สาขาที่คุณเปิดบัญชี คำพูดของเธอคล้ายสับสนแต่ผมพอจะเข้าใจได้ ครับผมทราบ เธอเงยหน้ามองผมคล้ายสายตาผู้ได้เปรียบ แล้วยื่นสมุดคืนกลับมาให้ เปลี่ยนที่สาขาต้นทางนะคะ ค่ะ แรกเพิ่งออกมาพร้อมกับรอยยิ้มที่บ่งบอกว่าเหนือกว่า ผมเปิดบัญชีที่นี่แหละครับ ยิ้มเธอสลาย หลับสายตาวูบอีกครั้ง เธอพลิกดูชื่อสาขาบนปกสมุดคู่ฝาก ความจริงเรื่องนี้เป็นความละละหลวมของเธอเอง เธอควรดูตั้งแต่แรกก่อนที่จะถามผมแล้ว เธอหยิบใบคำร้องขอเปลี่ยนชื่อและเปลี่ยนสมุดคู่ฝากมาให้ผมกรอกรายละเอียด พร้อมพยายามชักชวนให้ผมฝากเงินเพิ่ม โดยบอกว่าอัตราดอกเบี้ยประเภทที่เธอแนะนำสูงกว่าของธนาคารอื่น ผมปฏิเสธโดยอ้างว่าผมไม่ค่อยมีเงิน คำว่าไม่ค่อยมีเงินที่ผมพูดออกไปดูสมน้ำสมเนื้อกับสภาพเครื่องแต่งกาย ผมสวมเสื้อยืดคอกลมค่อนข้างเก่า นุ่งกางเกงยีนเก่า สวมรองเท้าแตะ ดูจากสภาพภายนอกบ่งบอกว่า คนจนร้อยเปอร์เซ็นต์ เธอทำธุรกรรมให้ผมอย่างรวดเร็ว ดูคล้ายว่าต้องการให้ผมไปให้พ้นหน้าเธอเร็วๆ ผมบอกเธออีกว่าผมขอถอนเงินจากบัญชี แปดหมื่น บาท เธอเหลือบตาขึ้นมามองผม ถ้าถอนเงินต้องไปใช้บริการที่เคาน์เตอร์ ความจริงเธอไม่น่าตอบผมอย่างนี้ เพราะก่อนหน้านี้ผมนั่งโต๊ะนี้ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่งเขียนใบถอนเงินและถอนเงินจากตรงนี้ ผมเก็บความรู้สึกไม่พอใจไว้ข้างใน ถ้าผมไปต่อคิวที่เคาน์เตอร์น่าจะต้องรออีกนาน แต่มันน่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องด้วย ผมยิ้มให้เธอเล็กน้อยและบอกว่าจะเป็นการรบกวนไหมครับ ถ้าคุณจะกรุณาให้ผมได้ถอนเงินที่นี่ผมมีธุระด่วนมาก ขณะพูดมือผมจับอยู่ที่ป้าย One Stop Service ใช่แล้วสายตาเหลือบไปอ่านมา เธอหน้าเสียอีกครั้ง รีบทำเรื่องถอนเงินให้ผมทันที ผมเดินออกจากธนาคารด้วยหัวใจไม่สุขนัก ความจริงเรื่องนี้สำหรับชาวบ้านถือว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ คนไทยเรามักถูกกระทำอย่างนี้เสมอ ไม่ว่าไปติดต่อหน่วยงานไหน เขามักจะข่มเราจนกลายเป็นเบี้ยล่าง แม้ยุคนี้เรื่องราวเหล่านี้เปลี่ยนไปมากแล้ว แต่ผมเชื่อว่าคงมีอยู่ สำหรับเธอคนนี้ ผมรู้สึกไม่ดีกับเธอเลย เธออาจจะไม่รู้คำพูดเธอกระทบกระเทือนใจผมมาก แต่ผมเชื่อว่าหลังจากผมเดินออกจากธนาคาร เธอจะต้องย้อนคิดถึงคำพูดกับผมเมื่อครู่หนึ่ง ผมภาวนาว่าให้เธอทำอย่างที่ผมคาดและขอให้เธอคิดได้ อาชีพเธอจำเป็นต้องใช้คำพูดและมารยาทที่ดี ถ้าปรับตัวเองไม่ได้ผลเสียที่ตามมาคือ ชื่อเสียงของธนาคารเธอในด้านลบจะมากขึ้น เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับนวนิยายเรื่องนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามในช่องคลิปนี้ด้วย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในในช่องนี้กับผมนวนิยาย Channel ขอลาตัวไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ